สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดในเรื่องของยาลดความดัน เพราะว่ามีผู้ป่วยบางคนนะคะ มักจะรู้สึกไม่ค่อยสบายหลังการทานยา หรืออาจจะกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น เช่น มีอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้ หรือกังวลว่าถ้าเราทานยาลดความดันไปนานๆ ทำให้ไตตับของเรานะคะ เสื่อมได้ ซึ่งอาจจะทำให้หลายๆคนนะคะ อยากที่จะหยุดทานยาเอง ถ้าใครหาข้อมูลในเรื่องนี้อยู่นะคะ ฟังคลิปนี้เลยค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ ว่าถ้าหยุดทานยาด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จากงานวิจัยจากองค์กร Heart and Stroke Foundation นะคะ ไม่แนะนำให้หยุดยาด้วยตนเอง เพราะว่าถ้าหยุดยานะคะ อาจจะทำให้ความดันโลหิตของเรานะคะ สูงพุ่งกระฉูดไปได้ จะเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวาย เส้นเลือดในสมองแตก อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือแม้กระทั่งถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ หากใครเริ่มทานยาหรือทานยาอยู่ และมีผลข้างเคียงจากการใช้ยานะคะ การพูดคุยกับคุณหมอถึงอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ คุณหมอเขาจะได้ตรวจเช็คอาการเบื้องต้น แล้วก็ปรับยาให้กับเรา เพราะว่าจะช่วยให้การรักษานะคะ มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะสำหรับวิธีการรับประทานยาความดันโลหิตนะคะ ก็ควรที่จะทานในปริมาณที่แพทย์สั่ง ทานให้ตรงเวลาทุกวันในเวลาที่แน่นอนก็จะได้ผลดีค่ะ หากเราลืมทานยาลดความดันนะคะ ก็ให้หยิบมาทานทันทีที่นึกได้ แต่ให้ดูเวลาสักนิดนะคะว่าเวลาที่เรานึกได้ค่ะ มันใกล้เคียงกับยามื้อต่อไปหรือเปล่า ถ้ามันใกล้เคียงกันก็ให้งดยามื้อที่ลืมไป แล้วก็ทานยามื้อต่อไปได้ปกติเลย ไม่ต้องไปเพิ่มขนาดยาเป็น2เท่านะคะ เพราะว่ามันอันตราย อาจจะทำให้มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ